สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไปดูต้นหอมของยายนะคะ จะมาอัปเดตต้นหอมค่ะ หอมแดงที่เราปลูกไว้นะคะ ก่อนที่จะไปดูต้นหอมยายจะพาดูดอกมะม่วงนะคะ ออกดอกออกช่องามมากเลยค่ะ ดกด้วยนะคะ อันนี้คือมะม่วงพันธุ์แก้วขมิ้นนะคะ แก้วขมิ้นยายม่อม แล้วก็พันธุ์มันขุนศรีนะคะ อยู่ในต้นเดียวกันสามสายพันธุ์ออกดอกเยอะแยะเลยค่ะ จะพาเดินไปดูมะม่วงเบานะคะ ดกมากๆเลยนะคะ มะม่วงเบาต้นนี้ ไปดูต้นหอมของเราค่ะ หอมแดงที่เราปลูกไว้นะคะ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของยายขยายเยอะแยะเลยค่ะ ยายต้องขยายไว้เรื่อยๆไม่พอใช้นะคะ ส่วนแปลงนี้ก็ผสมดินไว้รอผักสลัดนะคะ ยายจะปลูกผักกรีนคอสค่ะ นี่ก็คือหอมแดงของเรานะคะ งามมากๆเลยค่ะ หอมตรงนี้ยังไม่ถึงเดือนนะคะ อายุเขายังไม่ถึงเดือนค่ะ หอมแปลงนี้ยายผสมดินด้วย ขี้หมูนะคะ เอาขี้หมูมาผสมกับดินแล้วก็หมักไว้ค่ะ ลดด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ หมักทิ้งไว้ แล้วก็ พอได้สองอาทิตย์ยายก็เอามาปลูกค่ะ เอาหัวหอมมาปลูก หอมแดงยายก็ซื้อมาจากตลาด มาแล้วก็มาทำความสะอาด เอาเปลือกเขาออกแล้วก็ตัดจุกเขา แล้วก็ปลูก ปลูกเสร็จแล้วก็โรยด้วยแกลบนะคะ งามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวยายต้องปลูกไว้อีกนะคะ อันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูค่ะ อัปเดตหอมแดง แต่กอดีมากเลยนะคะ ยายถอนไปกินสองสามครั้งแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตหอมแดงค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ